เลขเด็ดเลขดังจากปฏิทินคำชะโนดลุ้นรวย 16 ธันวาคม 2567 เหลืออีกหนึ่งวันเท่านั้นก็จะถึงวันประกาศรางวัลงวดวันที่ 16 ธันวาคมกันแล้ว ตอนนี้ทุกท่านก็คงจะมีเลขในใจกันบ้างแล้ว แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีวันนี้เราก็มีแนวทางเลขเด็ดมาฝากคอหวยกันอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งก็คือปฏิทินคำชะโนดนั่นเองค่ะ โดยมีเลข 2 ตัวได้แก่ 14 17 12 74 72 23 89 73 09 80 78 79 70 28 29 20 49 45 46 29 25 และ 26 เลข 3 ตัวได้แก่ 817 และ 812 หากคอหวยท่านใดชื่นชอบแนวทางจากปฏิทินคำชะโนด ก็สามารถนำไปเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้เลยนะคะ อย่างไรก็ตามเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณ ขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์เป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ